หมอวรงค์จี้ฝ่ายความมั่นคงตรวจมูลนิธิก้าวหน้าส่งเสริมการแบ่งแยกประเทศหรือไม่ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเพจเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรมโดยระบุว่า แฮชแท็กถามว่ามูลนิธิก้าวหน้าส่งเสริมการแบ่งแยกประเทศหรือไม่ ขอเรียกร้องให้ฝ่ายความมั่นคงตลอดจนหน่วยงานที่รับจดทะเบียนมูลนิธิก้าวหน้าที่อ้างว่าสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่พฤติกรรมจริงๆของมูลนิธินี้ดูย้อนแย้งกับการกระทำ มีการสนับสนุนการจัดทำปาตานีโคโลเนียเทอริทอรี บอร์ดเกมที่ชวนทุกคนตามรอยประวัติศาสตร์ที่หายไปของปาตานี โดยเฉพาะภาพที่สะท้อนความรุนแรงที่ไม่เป็นความจริง วันนี้การกระทำของมูลนิธินี้ตลอดคนกลุ่มนี้ต้องตั้งคำถามว่าเขากำลังส่งเสริมให้มีการแบ่งแยกประเทศหรือไม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำงานเชิงรุก รีบเข้าไปตรวจสอบได้แล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand